วันนี้เราก็จะมาจับ GPS GoPro ครับแคมท่อสเตอร์คันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ท่อผ่ามา โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูช่องฟลุกอิงนะครับผม วันนี้เราก็จะมาจับ GPS GoPro ครับแคมท่อสเตอร์คันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ท่อผ่ามานะครับ เป็นใส่ท่อเดิมนี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ เพราะว่า GPS GoPro มันก็ต้องแข่งกับ GPS โทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ก็ได้หน่อยเดียวก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่ท่อดังมา แล้วก็ ถ้าได้อยากได้เยอะก็ ผมน่าจะจัด 53 นะ ต่อไปอ่ะผมกลัวแบบแซงทีนซิ่งกับนัดเดซิ่งแล้วก็โอมซิ่งไม่ทันนะก็เลยต้องจัด 53 ไปก่อนก็ไปดูกันเลยทุกคนว่ามันจะได้กี่ GPS ถ้าเราลง GPS ได้นะ เราก็จะขึ้นให้ดู แต่ถ้าเราลงไม่ได้เราก็จะใส่เป็นรูปภาพให้ดูนะทุกคน ฟังเสียงดิ แบบคือหวานเจี๊ยบอ่ะแบบเสียงโคตรหวานอ่ะมังคุดตอนนี้นะ ท่อเดิมอ่ะ GPS โทรศัพท์มันได้แค่115ใช่ไหมแล้วทีนี้อ่ะผมว่าดูแล้ว GoPro เนี่ย GPS โทรศัพท์น่าจะได้ประมาณ ดูแล้ว GoPro เนี่ย GPS อ่ะน่าจะได้ประมาณสักประมาณ109ประมาณนี้ GoPro นะ ก็ต้องมาลองดูกันก่อนว่ามันจะได้เท่าไหร่อ่ะแบบคือตอนนี้แบบรถไม่ได้แต่ง53เลยแบบมีแค่51นะก็จะ51แบบว่า พอๆกันกับแคมท่อสเตอร์ตอนเนี้ยทุกคน แค่เราไม่มีท่อเฉย น่าจะเหมือนรถเดิมมากกว่านะผมว่าโอเคไปทุกคน เฮ้ยคอนเสิร์ตเรียบ ตรงที่จะตัดไม่ตัดนะทุกคนแต่ว่า น่าจะแบบเราใส่หมวกกันน็อกด้วยถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกมันน่าจะตัดนะทุกคน ก็คือแบบตอนนี้แบบ ไม่แรงเลย โอเคทุกคนเราจะลองให้เท่านี้นะเพราะว่าน่าจะไปไม่ได้แล้วทุกคนหมวกกันน็อกไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปสัก 2-3 รูปแล้วกลับบ้านกันทุกคนเดี๋ยวลองไปถ่ายอีกทางหนึ่งตรงนู้นโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พ่วงฟลุ๊คซิ่งเนี่ยนะครับผมเราจะไปทำอะไรต่อก็ติดตามชมนะครับคลิปหน้าโอเคทุกคนไปละบ๊ายบายจุ๊บ